เนี่ยหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่น้องมันก็จะมาทำเซอร์ไพรส์นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของฝานะคะ แกไม่รู้เลยเนาะเพราะว่าเราไม่บอกเราไม่บอก วันนี้ก็คือปีนี้เซอร์ไพรส์มาก เราจะมาห่อของขวัญให้ฝา เราอย่าเพิ่งบอกนะคะอันนี้อย่าเพิ่งบอก ของขวัญปีนี้เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันพี่น้อง ทาดา นั่นก็คือ โทรศัพท์ใหม่นะคะ iPhone 13 นะคะ ซึ่งมันก็มีสาเหตุที่จำเป็นต้องซื้อนะคะ ใช้มาโทรศัพท์แกใช้มา 6-7 ปีแล้ว ซึ่งตอนนี้เก่ามาก ใช้ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอไม่ได้นะคะ เวลาที่อยู่บ้านกับลูกจะให้ถ่ายคลิปวิดีโอนี่คือโทรศัพท์ฝาทำไม่ได้นะ เพราะว่าภาพมันสั่นหมดแล้วเนาะ ปีนี้ก็เลยถือโอกาสทำเซอร์ไพรส์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ฝานะคะ เป็นโทรศัพท์รุ่น iPhone นะคะ บ้านเราใช้ iPhone นะคะ ยี่ห้ออื่นก็คือเราใช้ไม่เป็นเราชอบยี่ห้อนี้นะคะ ก็นี่เราซื้อนี้มาด้วยนะเนี่ยเนาะโอเค ก็จะผักเดี๋ยวไฟแม่ยืมอันนี้ก่อน ไม่รู้ว่าฝาเขาจะทำหน้าตายังไงตอนที่ได้นะ เพราะว่าแกไม่รู้ว่าเราซื้อโทรศัพท์ให้ คงคิดไม่ถึงนะคะรู้แต่ว่าได้รองเท้าใหม่ ได้รองเท้าใหม่ รองเท้าคู่นั้นก็เป็นคู่ใช้สำหรับทำงานทุกๆวัน แล้วก็ไม่คงคิดไม่ถึงนะคะ ว่าเราจะไฟ stop ฝาก็คงคิดไม่ถึงนะคะ ว่าพวกเราจะซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่นะลูกเนาะโทรศัพท์นี้ก็คือซื้อผ่อนนะคะ ซื้อผ่อนนะคะพี่น้อง โอเคโอเค เดี๋ยวมาห่อกันเลยนะคะ
Han bliver.
อันยาคิดว่าฝาจะรู้สึกยังไง
Han bliver glad.
Han bliver glad ใช่ไหม
Jeg ved ikke, hvordan han skal se ud.
Nej. Freja, ikke gør sådan der. Freja, du skal også være med her, okay? Freja, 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 Freja รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นอะไรนี่ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ฝาอะไรอ่ะ ฝาสเกลเหรอ ฝาสเกลของขวัญใช่ไหม ฟายาห้ามบอกนะคะ ฟายาพูดคิดพูมัวฟายาห้ามบอกนะ Du må ikke fortælle ham นะ ฟายาเก็บความลับได้ไหมนี่
Heller ikke
นะเอ็นยาก็ห้ามบอกเหมือนกัน เก็บความลับได้ไหมนี่เอ็นยาเก็บความลับได้นะ เพราะว่าเอ็นยารู้มาหลายวันแล้วแต่ตอนนี้วันนี้พาฟายาเพิ่งจะรู้ เพราะจะมาทำคลิปห่อของขวัญนี่แหละค่ะ ก็ยังลุ้นๆอยู่ว่าฟายาเขาจะบอกฝาไหมนะ โอเค Du skal ikke fortælle det. Nej. Fortæller du ham det?
Nej.
Nej vel, hvorfor det? Og hvorfor skal du ikke fortælle?
Fordi
ทำไม
han må ikke se det.
Nej, เพราะว่ามันเป็น
Heller ikke høre det.
Heller ikke høre det, vel?
Fordi det er hans gave.
เพราะว่ามันเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์ห้ามบอกนะลูกนะ เข้าใจไหมคะ
Men jeg skal bare sige noget til i hans øre.
Why?
Jeg siger, han var selv.
Nå.
Nej, du kan bare sige det højt til ham. Du skal ikke bare sige det i øret.
วันนี้แม่ขอเป็นสายเปย์นะคะ สายเปย์สายเปย์จ้า ความสุขความสุขคือการได้ให้นะคะ ได้ให้ฝาปีนี้นะ เพราะว่าโทรศัพท์แกมันเก่ามากแล้วอีหลาโอ้อันนี้สัญญาว่าจะไม่บอก น้องฟายาก็สัญญาว่าจะไม่บอกฝาว่าเป็นอะไรนะคะโอเคค่ะ
Kom nu.
มาแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนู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 เฮ้ย
Nej, du må ikke sige det. Du må ikke sige det.
พากลับมาบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้ก็บ่าย 3พอดีนะคะ ไปทำงานทั้งวัน ฟายา ฟายา นี่นะคะพี่น้องจ๋าพอฝากลับมาถึงบ้านนะคะ ฟายาเขาก็แอบกวนแม่นิดนึงนะคะ เขาไม่บอกหรอกค่ะ แต่เขาทำท่าเดินไปใกล้ๆ แล้วทำท่ากระซิบบอกฝานะคะ เหมือนที่เขาบอกว่าเขาจะไปกระซิบบอกฝาข้างหูว่าฝาน่ารักอะไรประมาณนี้นะ ก็ทำให้แม่แบบว่าเออเป็นกังวลอะไรประมาณนี้คือฟายาเขากวนนะคะอันนี้มันกวนจริง ๆ เลยฟายามันไปทำอะไร <laughs> Hej far. Har du det godt? อันนี้ช่วยฝาสิ
Købt en lader.
ไอ
Har du også købt en lader?
Ja.
Så har vi det. Det er godt, så har vi nogle nye lader.
โอเค พอดีเลย อันเนี้ย
Så.
เอาช่วยฝาช่วยฝามาฝา
Ja.
Kom, jeg hjælper dig. โอเค No. Er de fejre det? Wow. ครับ Sådan. ค่ะเดี๋ยวตอนนี้มุนก็จะออกตามล่าหาผักอีกเช่นเคยนะคะ เมนูวันนี้นะคะ ฝาเขาบอกว่าเขาอยากกินลาบหมูนะคะ ฉลองวันเกิดปีนี้นะคะ กินหรูกว่านี้ไม่เป็นแล้วพี่น้องก็คือแกอยากกินประมาณนี้นะแกชอบลาบหมูมากนะคะ วันนี้มุนก็จะมาจัดลาบหมูให้นะคะ แล้วก็จัดตำบักหุ่งแหนยาน้ำแม่ไปได้หัวโคลาบี้มาอีกสองหัววันนี้ที่ร้านแขกใหญ่มากก็เลยเดี๋ยวจะจัดเมนูส้มตำให้ย่าด้วยนะคะช่วยกันเก็บมันฝรั่งนะไม่ใช่ Nej, det skal knække ikke hive.
Helt ned i bunden skal den knækkes.
Ja. Ikke helt ned i bunden, det behøver ikke helt ned i bunden, ikke? Ja, sådan. Og เก็บช่วยกันเก็บลูก วันนี้เราจะมาเก็บหน่อไม้ฝรั่งไปกินกับลาบหมูนะคะ
Den gør vi til sidst.
อันไหน ไฟเขาหักอันนี้ไม่ได้
Den er meget.
นี่ไงหัก เฮ้ย ไฟเขาเดินไปทั่วเลยนะ ไฟก็เดินไปทั่วเลยนะ หน่อไม้ฝรั่งก็มีเยอะแยะ อันนั้นไม่เอาลูก อันนั้นมันยังไม่
Den er tyk.
เออ พอแล้ว กอนี้พอแล้ว แอนย่า โอ้ย บ่ฮู้เนาะว่าลูกเก็บบ่เป็น นี่ต้องเอาแต่อันที่ยาวๆลูก อันที่สั้นๆไม่เอา อันที่สั้นๆไม่เอา แล้วก็ lad den ligge lidt นี่ แค่นี้ก็พอ
Kan man ikke.
Lidt længere end det kan man ikke, så du skal gøre sådan der. อันนี้ต้องหักอย่างนี้ นี่ อย่างนี้ อันนี้รอก่อน พรุ่งนี้ค่อยเก็บ อันเนี้ยยังไม่ยาวพอ
Jamen, den var næsten lige.
Ja. อันนี้เก็บอันนี้นี่
Så springer jeg mange over.
Ja. โอเค เก็บ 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 โอเค ไฟเก็บเอา เก็บเอา เก็บเป็นบ่น้อลูกหล่ะ มันฝรั่ง เออ ไม่ใช่มันฝรั่ง ไหน
หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ฝรั่ง แม่พูดผิด แม่บอกว่ามันฝรั่ง โอ้ย แม่ก็ได้ ไหนหนู ป๊าด หนูคือเก่งแท้ เก็บแต่อันใหญ่ๆ ฟายาเขาได้แต่อันนี้นะ นี่คือฟายาเก็บนะเนี่ยพี่น้อง เก่งอยู่นะ แต่เลือกเอาแต่กอใหญ่ๆ <laughs> พอแล้ว โอเค หนูอย่าเหยียบสิคะลูก พี่ยาก็เก่ง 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 เก็บทุกรายละเอียดปะ เดินไปลูก พอแล้วลูก อย่าเหยียบ โอ้ เออ อันนั้นเอา โอเค พอแล้ว พอแล้ว เอาใส่ เอาใส่ เอาใส่ตะกร้า ฟายาอีก โอ้ยเนาะ โอ้ อันนี้บอกว่าเยอะมาก เอาเลียน เลียน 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 <laughs> เดี๋ยวไปดูดิ
Nej, Freja, du skal plukke den her. Så bliver den
เออ อันนี้เก็บเลย เก็บเลยลูก เก็บเลย เออ อันนั้นด้วย เห็นไหมนี่นะ หน่อไม้ฝรั่งกำลังเกิดเลยจ้าพี่น้อง อันนี้คือเราเก็บรอบที่ 3 นะคะ เก็บรอบแรกได้นิดเดียว แล้วก็เก็บรอบที่ 2 นี่คือไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ นี่ อันนี้แม่ให้ลูกเก็บเลยนะ แล่นตำหน้าตำหลังอยู่พุ่นนะ
De her skal du ikke.
อันไหนที่มันสั้นไม่เก็บนะลูกนะ เก็บแต่อันที่ยาวๆนะลูกนะ ฟายา โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ โอเค เอ้ย ผมกับเครื่องหนามา เออ ปลาพอแล้วมั้งนี่ หมดแล้ว เออ พอแล้วลูก มันต้องเหลือให้มันอยู่ในกอของเขาบ้าง ไม่ต้องเก็บไปหมด งาน เดี๋ยวมาดูซิผลงาน ปาทิโท หลายแท้ นี่นะคะพี่น้อง หัวโคลาบี้นะคะ กิโลละ 16 โครนนะคะ สองหัวแบบนี้นะ 25 โครนนะคะ วันนี้หัวใหญ่มากที่ร้านแขกนะ อย่างนี้หวานๆ เลยนะคะ ตำส้มตำก็สุดยอดเลย ค่ะ ถ้าสมมุติว่าหัวโคลาบี้ที่เราปลูกปีนี้นะคะ ใหญ่ได้ครึ่งหนึ่งเท่าหัวนี้ก็น่าจะดีนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ว่าหัวที่เราปลูกเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ มีทั้งสีม่วงสีเขียวแบบนี้นะคะ มนก็ลุ้นมากๆ เลยค่ะ
ลาบหมู ฉลองวันเกิด
นะคะ วันนี้คลิปการทำอาหารไม่ได้ถ่ายให้ดูเยอะนะคะ พี่น้อง ก็จะมีลาบหมูนะคะ ส้มตำหัวโคลาบี้นะคะ มีผักสดๆ จากสวนนะคะ เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไป อย่าเพิ่ง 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 ตอนนี้พวกเรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์ของขวัญตอนไหน Hvornår er det, vi skal gøre? เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะกิน lagkage นะคะ อีกสักพักหนึ่งเราก็จะไปกิน lagkage แต่ไม่รู้ว่าเราจะเอาของขวัญออกมาพร้อมกันเลยหรือว่า Vi venter med gave, eller skal vi bare tage den frem med det samme, eller hvad?
Frem med det samme.
เรียกว่าให้เอาออกมาเลย Skal vi vente på gave, eller skal vi tage den frem med det samme? ฮะ
Vente.
Vente. โอเค ตอนนี้คือยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ เซอร์ไพรส์ที่เราจะเซอร์ไพรส์ฝา ฝาเขาเข้าไปในห้อง โอเค อัญญา ถ้างั้นไปเรียกฝามากินเค้กเร็วๆ ไปเรียกฝามากินเค้ก ย่าไปเรียกฝามากินเค้กนะ เดี๋ยวเราเอาเค้กออกไปก่อนนะคะ มาแล้วอัญญา มาแล้วอัญญา อัญญา อัญญา ว้าว อัญญา เค้กอะไรหน้าตามันแปลกแปลก I dag er det fars fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, som han har ønsket sig i år, med dejlig chokolade og kager til. Hurra!
Skal jeg puste?
Wow, hurra! Tillykke! Tillykke! Ja. Prøv at smage.
Skal vi smage?
Men jeg vil tage den her.
Okay.
Okay. Hvem skal have det her? Er det til mig?
Ja.
Vil du have det?
Ja.
Hvornår skal jeg pakke den ud?
Nu.
Nu?
Wow.
Kan du binde den op? Mor, kan du binde den op?
Det skal han vel. Prøv at læse, hvad står der?
Ja?
Men ja, hun skriver noget.
Hvad står der? Til søde far. Nå, tak.
Vi elsker dig.
Hvorfor læser du ikke?
Ja, der har jeg læst.
<laughs> เอาอันนี้ชิมแล้วเหรอนี่
Hvad er det?
ว้าว สวยจังเลย
Hvad er det, Anja?
Det ved jeg ikke.
Far, jeg ved med.
Nej.
Far, jeg ved det heller ikke.
Kan du ikke huske det?
Nej.
Ved du det?
Hvorfor kan du ikke det?
Farก็ไม่รู้ อัญญาก็ไม่รู้
Hvorfor kan du ikke huske det? Er det så længe siden?
Nej. Det var i går.
I går? Hvad er det? Hvad er det?
Skal åbne den anden vej.
Til Nora. En ny router eller sådan noget? Nej, hvad er det?
Kopper.
Kopper.
Nyt kopper. Nå, tak.
Ej.
Og der er mere.
Kopper.
Er der mere? Hvad er det?
Der var nyt
Også kopper. Hvad er det?
Ny telefon.
En telefon?
Og en ny. Hvad?
Hvad er det for en telefon?
Det er telefon.
Det er bare en telefon.
Det er telefon.
Hvad iPhone var det? 12.
13.
Er det en 13?
Ja.
Er det den sidste nye, eller hvad?
Nej.
Er du glad, far?
Kan du huske det nu?
Ja, den har da været dyr. Har den ikke?
Jo.
Det var abonnement.
Det kan være, vi snyder.
Wow.
Wow.
Ui. Det var jeg ikke klar over.
Også det kabel.
Okay. Kan du godt lide det?
Ja, det er fint.
Kan du godt lide det?
<laughs> Ja.
Nøj.
Det er ikke så stor, er den det?
Det er samme størrelse som min.
Er det det?
โอเค พี่น้องจ๋าเซอร์ไพรส์ของเราวันนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ ก็
Tak.
Tillykke, skat. Du fortjener det.
Skal jeg lave den?
Du lavede den? Skal der ikke laves noget? Eller
Ja.
skal man bare sætte kortet over i, eller?
Du skal huske din Apple ID.
Det kan jeg ikke huske.
Jamen, det skal du.
Det ved jeg ikke.
โอเค พี่น้องจ๋าเดี๋ยวพวกเราขอตัวกินเค้กก่อนนะคะ Er du glad?
Ja, tak. Tak.
Tillykke, skat.
Tak.
ค่ะสำหรับของขวัญปีนี้นะคะ ก็ถือว่ามีค่ามากๆนะคะ ทั้งค่าสำหรับผู้รับแล้วก็มีค่าสำหรับผู้ให้นะคะมงก็ขอให้ฝาได้ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ไปนานๆนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมไปด้วยกันนะคะสำหรับการเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดของฝาปีนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ